สวัสดีค่ะ ทำนายนายกท่านต่อไปนะคะ คนที่สามสิบขึ้นมาแล้วจะทำให้บ้านเมืองดีขึ้นนะคะ คนไทย คนไทยแท้จะได้รับผลประโยชน์นะคะ แล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ถ้าท่านขึ้นมานะคะ จะมีแต่สิ่งดีๆนะคะ มีความอบอุ่น ความรัก ความสามัคคี แล้วก็ความปลอดภัย นะคะ แล้วก็ จะมีสิ่งดีๆ เหมือน เคยมีอดีตนายกท่านหนึ่งที่บริหารแล้ว ทำให้ คนไทยอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ มีกินมีใช้มีเก็บ นะคะ สุขภาพก็จะแข็งแรง เห็นแล้วแต่ยังบอกไม่ได้นะคะ มีอายุค่ะ เป็นผู้ชายนะคะ เป็นผู้นำที่ดีมากเลย บอกชื่อไหมคะ คุณเศรษฐาทวีสินค่ะ